สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ เราจะมาเรียนรู้หน่วยโลกสวยด้วยมือเรานะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ ความหมายและประเภทของสิ่งแวดล้อมค่ะ เด็กๆเชิญรับชมได้เลยนะคะ
เรื่อง ความหมาย ประเภท ของสิ่งแวดล้อม ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เรามาเรียนรู้ความหมายของสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติกันค่ะ สิ่งแวดล้อมทางธรรมชาตินะคะ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองโดยไม่มีใครสร้างขึ้นมา เช่น ป่า ภูเขา แม่น้ำ ลำธาร ทะเล สัตว์ป่า ซึ่งเราจะสามารถพบเห็นได้อยู่ทั่วไปค่ะ ต่อไปเรามาเรียนรู้ความหมายของสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นกันค่ะ สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ได้ เป็นสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเพื่อตอบสนองความต้องการของตนเอง หรืออาจสร้างขึ้นด้วยเหตุจำเป็น ยกตัวอย่างเช่น รถยนต์ บ้าน ตึก เครื่องใช้ไฟฟ้า และสิ่งของอีกมากมายค่ะ ต่อไปเรามาเรียนรู้ประเภทของสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นทางธรรมชาติกันค่ะ ว่าจะมีอะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่น ป่า ภูเขา แม่น้ำลำธาร ทะเล สัตว์ป่าค่ะ ต่อไปเรามาเรียนรู้ประเภทของสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นกันค่ะ ว่าจะมีอะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่น บ้าน รถยนต์ พัดลม ตู้เย็น โทรศัพท์ ของเล่นเด็ก โต๊ะ เก้าอี้ และสิ่งของอีกมากมายค่ะ
เป็นไงคะเด็กๆ เด็กๆได้รู้แล้วใช่ไหมคะว่า ความหมายและประเภทของสิ่งแวดล้อมเป็นยังไงบ้างนะคะ เอาล่ะ วันนี้คุณครูก็จะขอจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ